สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ห้องเรียนออนไลน์ เรียนภาษาไทยกับครูแพรวา จะพานักเรียนไปชมนิทานเรื่อง เทพารักษ์กับคนตัดต้นไม้ เรื่องนี้สนุกมากๆเลยค่ะ โดยครูแพรวานำนิทานเรื่องนี้มาจากหนังสือภาษาพาที หน้า ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ นักเรียนสามารถเปิดอ่านกันได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมนิทาน เทพารักษ์กับคนตัดต้นไม้พร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ การ์ตูนนิทานหรรษาตอนชายตัดไม้กับเทพารักษ์
กาลครั้งหนึ่ง มีชายตัดไม้ผู้ยากจนแต่มีความขยันหมั่นเพียรได้อาศัยอยู่กับแม่ผู้ชราในบ้านหลังเล็กๆ ทุกวันเขาจะเข้าไปในป่าพร้อมกับขวานคู่ใจ
แม่ฉันไปแล้วนะ เฮ้ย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 ขวานเฮ้ยขวานขวานตกน้ำอ่ะโอ้ยขวานขวานของฉันอ่ะโอ้ยแล้วจะเอาอะไรตัดไม้ล่ะเนี่ยเออแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงแม่ฉันเล่าปะโถเอ้ยฉันนี่สับเพร่าจริงๆเลยเราอะ
ที่ท่านร้องไห้ด้วยเรื่องอะไรกันเหรอฮะ
ขวานอะขวานของฉันอะมันหล่นลงไปในน้ำแล้วอะ
แล้วทำไมถึงไม่งมขึ้นมาล่ะ
เดี๋ยวก็ฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะ จะทำยังไงดีอ่ะ แล้วจะเอาอะไรตัดไม้เอาอะไรไปเลี้ยงแม่ฉันเล่า
เอาเอาเอาหยุดร้องไห้ได้แล้วฉันว่ายน้ำเป็นเดี๋ยวฉันจะงมขึ้นมาให้นะไม่ต้องร้อง
เออท่านท่านใจดีจริงๆเลยนะขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ ขอให้คนใจดีคนนี้นะหาขวานของลูกเจอด้วยเถิด ขึ้นมาแล้วเป็นไงบ้างครับท่าน
เออ อ้าวนี่ใช่ขวานเงินของท่านหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ของฉันหรอกจ้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปงมหาใหม่ให้ก็ได้นะ
เออเออจ้า โทษนะจ้า
อ้าวทีนี้ล่ะใช่แน่ๆเลยแหมขวานของท่านนี่สวยไม่เบาเลยนะเนี่ย
โอ้ยโอ้โหยไม่ใช่หรอกจ้า
อ้าวไม่ใช่อีกเหรอเนี่ย
จ้าเพราะว่าขวานของฉันน่ะไม่สวยแล้วก็ไม่ใหม่อย่างนี้หรอกจ้าช่างมันเถอะจ้าขึ้นมาเถอะฉันขอบคุณมากเลยนะ
เดี๋ยวสิท่าน
หืม
ไอ้ขวานทองเนี่ยก็ดูแพงไม่ใช่เล่นนะเจ้าของก็ไม่มี ท่านก็เอาขวานทองไปของท่านเลยสิ
โอ้ยไม่ได้หรอกท่านฉันน่ะไม่รับของที่ไม่ใช่ของของฉันหรอกไม่เอา
เอ๊ะเดี๋ยวฉันลงไปงมใหม่อีกรอบกันแล้วกันนะ
เออเออแต่ว่าท่านโอ้โหท่านช่างใจดีจริงๆเลย เฮ้ยเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ยขอให้เขาหาเจอด้วยเถิด
อ้าวงมขึ้นมาแล้วใช่อันนี้หรือเปล่าล่ะท่าน
โอ้ยอันนี้แหละใช่แล้วใช่เลยอันนี้แหละอันนี้แหละขอบคุณจ้าขอบคุณมากจ้าขอบคุณมากเลย ดีใจจังเอาเฮ้ยเฮ้ยเออ
<laughs> <laughs> ข้านี่แหละที่งมขวานให้เจ้าละเจ้าก็ซื่อสัตย์ดีนะที่ไม่โลภอยากได้ของที่ไม่ใช่ของตัวเองนะเอาเอา
เออ
นี่ขวานของเจ้าแล้วก็ขวานเงินขวานทองข้าแถมให้เป็นรางวัลนะเอาไปสิ
เฮ้ยเอ้ยให้ให้ฉันจริงๆเหรอ
เออก็ใช่นะสิคนทำดีก็ต้องได้ดีเสร็จภารกิจสักทีละไปละ
ตั้งแต่นั้นมาชายตัดไม้และแม่ก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นยังความอิจฉามายังเพื่อนบ้านสามีภรรยาที่ได้ฟังเรื่องราวของชายตัดไม้และอยากจะเป็นอย่างชายตัดไม้
แหมน่ายินดีแทนลูกป้าจังเลยนะจ๊ะ
อืมจ้าจ้า เออขอบใจนะจ๊ะ
<laughs> โชคดีจังเลยหวัดดีนะจ๊ะมานี่
จ้า จ้าจ้าไปดี
ว้าย
ตาแก่แล้ว
มาดีนะ
เออ เออนี่แม่ยิ้มอะไรหรอ
โถเอ้ยตาแก่เอ้ยช่างไม่คิดซะเลยเหรอยังไงนี่แน่
หืม เออต้องคิดอะไรโอ้โถเอ้ย
นี่ นี่ตาแก่
อืม
เราจะรวยกันแล้วรู้ไหม
อืม เฮ้ย รวยยังไงล่ะฮะ
คิดบ้างสิ นี่ก็ทำอย่างที่เขาทำสิ
เอ้าก็ขวานมันไม่ได้จมลงไปในน้ำอย่างเขาแน่โอ้โห
แหม มันไม่จมแกก็ทำให้มันจมสิเจ้าเทิม
อ้าวคล้ายกันอีกแล้วเนี่ยทีนี้
เออ
แม่มูเนี่ยบิวซี่บิวซี่จริงๆ อ้าวร้องไห้ทำไมล่ะฮะ
ขวานของฉันนะนะมันตกลงไปในน้ำอาจารย์ฉันจะทำยังไงดีล่ะจ๊ะว่ายน้ำก็ไม่เป็นแล้วจะตัดไปได้ยังไงล่ะจ๊ะ
อ้าวแล้วทำไมให้มันตกลงไปได้ล่ะฮะอาจารย์
ก็ก็ก็ฉันขว้างมันเอาไว้หล่นลงไปเองอาจารย์นะมันตกไปเองเลย
อ๋อมีอาจารย์เอาละเอาละไม่ต้องร้องนะเดี๋ยวฉันลงไปงมให้เดี๋ยวนี้แหละนะอาจารย์มาชุบไป
ว้าวว้าวว้าวติดกับฉันแล้ว <laughs> เอามาเลยเอามาได้เลยเอามาทั้งเงินทั้งทองเลยนะ
อ้าวอันนี้ขวานของเจ้าหรือเปล่าล่ะฮะ
โอ้ โอ้ใช่เลยใช่เลยจ้านั่นแหละส่งมันเลยส่งมันเลยนะ
หรือว่าอันนี้
อืมอันนั้นก็ใช่จ้าใช่เลย
นี่ขวานของฉันอันนี้ก็ขวานของฉัน
เออ
นี่ต่างหากเล่าขวานของเจ้านั่นแหละ
อ่ะอ่ะฮะ เฮ้ยขวานของฉันหายไปแล้วว้า
เฮ้ย
โอ้ย
ยังจะพูดอีก
เออ
ของเจ้าที่ไหนกันของข้าต่างหากเล่าอ๋อกำลังขาดเวอร์ชั่นคือสนิมอยู่พอดีเลยเจ้าคนโลภ
เออ โอ้ยกโทษให้ข้าด้วยเถิดนะยกโทษให้ด้วย
วันนี้เจ้าจะได้อะไรกลับไปเลยนะเจ้าคนโลภเอ้ยเพราะขวานของเจ้าเนี่ยข้าจะเอาไปเก็บสะสมไว้
เออ เออ
bye bye
โอ้ bye bye ด้วยว้ายของขวัญของฉันคืนสักอันเถอะท่านเทพารักษ์
ครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความซื่อสัตย์ย่อมนำความเจริญมาให้จำไว้นะครับน้องๆเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันต่อครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ดูนิทานเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดต้นไม้แล้วสนุกไหมคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ สอนให้เรารู้ว่าผู้ที่มีความซื่อสัตย์ย่อมได้รับผลดีตอบแทนนั่นเองนะคะ เหมือนกับคนตัดไม้คนที่หนึ่งใช่ไหมคะ ในวันนี้นะคะหลังจากที่ดูวิดีโอนิทานจบไปแล้วนะคะ คุณครูขอให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือเล่มนี้ค่ะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกทักษะภาษาเล่มสีส้มขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันบ้านไปพร้อมกันค่ะ เมื่อนักเรียนหยิบแบบฝึกทักษะภาษาเล่มสีส้มขึ้นมาแล้วนะคะ ขอให้หนูเปิดหนังสือไปที่หน้า สิบเอ็ด ค่ะ ในวันนี้เราจะทำข้อที่ แปด และข้อที่ เก้า ไปพร้อมกันค่ะ อ่ะ เรามาอ่านข้อคำถามไปพร้อมกันนะลูกนะ ข้อที่ แปด ในเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดต้นไม้ นักเรียนชอบคนตัดต้นไม้คนที่หนึ่งหรือคนที่สอง เพราะเหตุใด มีสองข้อคำถามนะลูกนะ ให้เลือกก่อนว่าชอบคนที่หนึ่งหรือคนที่สอง และต้องให้เหตุผลด้วยว่าเพราะเหตุใดถึงเลือกคนคนนั้นนะคะ อ่ะ คุณครูมีแนวทางการตอบ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนคงตอบแบบเดียวกับคุณครูแพรวานะคะ เลือกคนตัดไม้คนที่หนึ่ง เพราะอะไรคะลูกคะ เพราะเป็นคนซื่อสัตย์ไม่พูดโกหกนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่เก้า เทพารักษ์มอบอะไรให้คนตัดไม้คนแรก ทำไมเทพารักษ์จึงทำเช่นนั้น ถ้าเป็น ถ้านักเรียนเป็นเทพารักษ์จะทำอย่างนั้นหรือไม่ หรือจะทำอย่างไร โอ้โห ข้อนี้ข้อคำถามยาวมาก อ่ะ มาดูข้อแรก เทพารักษ์มอบอะไรให้คนตัดไม้คนแรก ให้อะไรคะลูก ให้ขวานใช่ไหมคะลูก ให้ขวานถึงสามขวานเลย ขวานอะไรบ้างนักเรียนจำได้ไหมคะ ขวานเงิน ขวานทอง และขวานเหล็ก ทำไมเทพารักษ์จึงทำเช่นนั้น เพราะอะไรคะลูก เพราะคนตัดต้นไม้คนแรกเป็นคนซื่อสัตย์นั่นเองนะคะ จึงได้รับสิ่งดีๆตอบแทนไปนะคะ และข้อต่อไปถามว่า ถ้านักเรียนเป็นเทพารักษ์จะทำอย่างนั้นหรือไม่ หรือไม่ทำ เพราะอะไร ตรงนี้คุณครูแพรวารอดูให้นักเรียนให้เหตุผลเองนะคะลูก ลองทำมานะคะ ใครทำไม่ได้อย่างไร กลับไปอ่านเรื่องนะคะในหน้า ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ นะคะ ในวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันในอาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ